คำถามคือใบเฟิร์นทำไมเรามานั่งอยู่ตรงนี้วะ
หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหนูเป็นพิธีกรพิธีกรมันต้องนั่งเก้าอี้ที่
ใช่
ใหญ่สิ
ว่าไงครับสาวใช้แล้วก็คุณหญิง
เธอสองคนไม่รู้เหรือว่าฉันคือใครอ่ะ
คือ
ฉันคือหม่อมแม่อมราภาแพรวพรรณลายพรณาโวหารสมานจิตพินิจเนตร
นี่แค่เขาพูดชื่อรายการก็หมดแล้ว
ใช่
ฉันจะไปนั่งเก้าอี้ไก่กาอย่างของพวกเธอได้ยังไงเก้าอี้ของฉันต้องมีทรง
แต่คุณเป็นแขกรับเชิญ คุณต้องมานั่งเก้าอี้แบบนี้แล้วฉันเป็นพิธีกรฉันก็ต้องไปนั่งเก้าอี้พิธีกรสิคะ
มันไม่เข้ากับชุด
เออ
ต้องดูชุดด้วยชุดพวกเธอมันไม่เข้ากับชุดเขา
เอางี้นะครับหลังจากบ่าย 2:45เดี๋ยวให้พ่อลูกทะเลาะกันเองนะตอนนี้คุยกับพี่พชร์ก่อนพี่พชร์ครับกับพจมานสว่างคาตา
แต่เรา
ฮะ
คือตอนนี้ถูก delay มาตอนแรกต้องออกตั้งแต่เมษา
2 เมษาครับ
แล้วเดือนนี้มันมิถุนาแล้วพี่
คือตอนแรกจะเข้า2 เมษาแล้วก็ไป1 พฤษภา
ค่ะ
พอ1 พฤษภาโรงหนังไม่ได้เปิด
ค่ะ
ก็เลื่อนมาเป็น3 มิถุนา
คือโรงหนังเปิดเราเอาเข้าฉายเลย
เข้าฉายเลย
เราไม่ห่วงหรอว่าแบบคนดูจะยังกล้ามาดูไหม
เราคือหน่วยกล้าตายไงเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าโรงหนังก็จะไม่มีหนังใหม่ๆเข้า
จริง
คนก็จะไม่ไปโรงหนังกันอย่างน้อยหนังไทยคนไทยก็ดูหนังไทยอยู่แล้ว
จริง
เราก็เลยอ่ะเราเข้าเองดีกว่า
พี่พชร์ถามจริง
ฮะ
ฐานะเจ้าของอะกลัวเจ๊งป่ะ
ช่วงโควิด
คือมันก็ต้องเสี่ยงอะนะฮะ เพราะว่ามันถ้าเราไม่เข้าตอนนี้มันก็จะจังหวะมันก็จะนานไปอีก เรื่องเราหนังเราทันเรื่องมันทันสมัยไงส้มหยุดอย่างเงี้ย เจนนุ่นโบ
ใช่มัน
แล้วก็
เขาบอกว่าเปลี่ยน teaser ใหม่
โควิด ใช่
teaser ถูกตัดต่อใหม่
ใช่
ให้เข้ากับยุคสมัยที่
ในหนังก็มีพวกนี้หมด
ในหนังก็มีด้วย
ใช่
ซึ่งถือว่าเป็น new normal ของเรา
ใช่ก็เลยต้องรีบฉายไม่งั้นมันจะกลายเป็นเก่า ถ้าไปกรกฎาอะไรมันจะกลายเป็นเก่า
แล้วเมื่อวานวีนอะไรนักข่าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนนู้น
วีน
วีน
คนวีนคือนี่
เป็นอะไรเขาเป็นอะไร
คนนู้น ตั้งแต่เป็น
ถามคนอื่นก่อนดีกว่า
ก่อนที่จะถามว่าฉันวีนอะไร อีสองคนนั้นมายังไง
เอ้า
เดี๋ยวคุยครับ เดี๋ยวคุยกับแอร์และจิ๊บแป๊บหนึ่งเมื่อวานวีนอะไร
วีนนักข่าว
คือวานใช่ไหมเนี่ยเห็นภาพ
มีนักข่าวมาสัมภาษณ์เรื่องฉันกับบุตรสาวของฉัน
เออ
แล้วอยู่ๆยายนั่นมาคว้าไมค์เข้าโรงหนังเลยนะคะ เข้าโรงหนัง
แล้ว
ฉันก็ตะโกนด่ามันสิเขากำลังสัมภาษณ์อยู่อ่ะ
มีไหม
ไม่ตบให้ก็บุญแล้ว
มีไหมมีไหมให้ดูมีให้ดูไหมมีให้ดูไหม
เปิดเสียงหน่อยดิ
ขอความกรุณาช่วยเช็คอินหน้าโทรศัพท์
ไม่ได้รู้เลยอ่ะ
ไม่แล้วคุณไปพูดกับเขาเขาเป็นถึงผู้กำกับคุณไม่ได้แบบรู้สึกว่าต้องให้เกียรติเขาหน่อยเหรอ
เขาสิต้องให้เกียรติฉัน
เออ
เพราะฉันคือหม่อมแม่
ครับครับหม่อมแม่ไปว่าเขาอย่างนี้กลัวลูกสาวอนาคตลูกสาวจะไม่ได้งานจากเขาเหรอครับ
เออเขาอะติดต่อหลายเรื่องแล้วนะแล้วดิฉันไม่ได้เล่นกับเขาอะคุณ
ทำไมแล้วทำไมเธอไม่เล่นกับเขาล่ะ เธออย่าไปเล่นกับเขานะ
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
ปัญหาเยอะมาก
เรื่องเงินหม่อมแม่เรื่องเงินเป็นไงเงินโอเคไหม
เรื่องเงินพอได้
เรื่องเงินพอได้ให้ฉันพูดไหม
ปัญหาคือเรื่อง dialogue ต่างๆบทบาทต่าง
เป็นยังไง เรื่องราวเป็นอย่างนี้จริงไหม อ่ะพี่ลงเดี๋ยวฉากนี้พี่ลงกับโกตีนะเดินมานะอ่ะพี่ลงก็คิดเองแล้วกันจริงไหม จริงคุณพูด
บอกเดินมานะแล้วตอนหลังเนี่ยไอ้โก้หนีพี่ลงไปเขาต้องมีบทสรุปให้ด้วย
โอ้โห
แต่ว่า dialogue เอาประมาณสัก10 นาทีนะ dialogue เยอะๆนะแล้วตลกด้วย
ตลกด้วย
เขาไม่
บังคับให้กูตลกด้วย
ได้เขียนได้หรอกให้
ไม่มี
ต้องคิดเอง
ใช่
นี่
อ๋อ
อย่าว่าแต่รุ่นใหญ่เลยพี่ลงโดนที่จิ๊บกับแอร์
แอร์กับจิ๊บก็โดนเหมือนกัน
มาถึงปุ๊บนัดกองมาถึงปุ๊บก่อนแต่งหน้าทำผมบอกเออเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องพูดคำผวนนะอะไรก็ได้ที่คล้องจองกันไปหาคิดกันมาแล้วกันจบ
คิดบทกันเองหมดเลย
เออ
เราจะมีแก๊งก็จะมี4 คนเราก็ต้องคิดแล้วก็แบ่งคนนี้พูดคนนี้คนนี้อย่าง
อ่ะ เดี๋ยว
แล้วเราได้ปรึกษารุ่นใหญ่เขาไหมว่าเราต้องยังไงเราต้องคิด
นี้อะไรอย่างเงี้ย
อย่ามาปรึกษาเพราะรุ่นใหญ่อะนัด7
ยังไง
โมงถ่าย4 ทุ่ม
เฟิร์น
เออ
ก็ตอนฉันถ่ายอะจำไม่ได้เหรอที่ฉันโทรหาขอคำผวนหน่อยคำ
เออ ช่วยหน่อย
ขอความ
คล้องจอง
ช่วยหน่อย
ผวน
หน่อยโทรหาเฟิร์น
เออก็บอกให้ไปถามป้าสิไปถามป้า
ป้าก็งงเหมือนกัน
ตื้อเหมือนกันตื้อเหมือนกัน
กว่าจะผ่านมาได้นี่ถือว่าคุ้มค่าตัวไหม
แต่ว่าสนุก
สนุก
สำหรับเราอะ
ไม่จริงๆอ่ะเราบอกก่อนแอนพูดนี่จิ๊บพูดอย่างนี้ต่อกันต่อกันแล้วมีคำอะไรสวยๆก็ช่วยต่อให้หน่อยอะไรอย่างนี้พี่ลงพูดนี่แต่ไปซ้อมกัน
แต่ว่ารุ่นใหญ่เขาจะอีกแบบนึง
แล้ว
ก่อน
เขานั่นแล้ว
ถ้าสมมติหนูข้ามไปรู้ไหมจำได้ไหม
ฮะ
จำไม่ได้ไหมสมมติหนูลืม
แต่นี่
dialogue นี้ใครพูดอะไรยังไง
อ๋อจำได้จำได้หายไปประโยคฮะ
จะเข้าข้างพี่พศแล้วนะนี่จะเข้าข้างพี่พศแล้วกำลังจะเข้าข้างพี่พศแล้วจริงหรือไม่คะที่คุณเนี่ยไปเล่นภาพยนตร์ของเขาเนี่ยกี่เรื่องต่อกี่เรื่องคุณได้ค่าตัวก่อนที่จะถ่ายเสร็จ
ก็ถ้ามันไม่ให้กูก็ไม่ไปอ่ะ คือมันไม่ให้ก็อ้าวคิวไงมันต้องเป็นคิว
ยังไงคุณอธิบายสิ
คือ ถ้ามากี่คิวคะ12อ่ะ12อ่ะตังค่าบัญชียังอ้าวยังก็ยังไม่ให้ก็เป็นเรื่องปกติมันไม่มีปัญหาอะไรกันเลย
ยังไม่อีก แต่ปกติเวลาเล่นเสร็จแล้วถึงค่อยจ่ายค่าตัวทีหลังถูกไหม
ใช่แต่
ทำไมอ่ะ
เรื่องหน้าเบิกไปแล้ว
เบิกไปแล้วแล้วมึงก็ทวงแล้วช่วงมันทวง
เรื่องหน้าแบบ
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่ง
อีกมันทวง
ทวงอะไร
ทะเลาะกันแป๊บนึงเพราะนะทางบ้านฝากถามมาว่าทำไมคุณแม่ร้อนเงินจังครับ
ทำไมช่วงนี้คุณหญิงร้อนเงินเป็นอะไร
ลูกไม่เลี้ยงไง
เอาอีกแล้ว
หมายถึงลูกสาวเนี่ยที่ทำงานพิธีกรเก่งขนาดนี้แล้วได้เงินเยอะจากคุยแซ่บโชว์ขนาดนี้ไม่เลี้ยงพ่อ
บาทหนึ่งก็ไม่ได้ให้แต่แม่มัน
ไม่เล่นเลยเล่นร้องไห้เล่นทำไมร้องไห้ ลูกเลี้ยงไม่ไหวเพราะว่าอะไรรู้ไหมวันๆก็เดี๋ยวทำคลิปเอาขี้วัวมาป้ายหน้าลูกก็คุยด้วยลำบากแล้ววัน
จำเลยรักต้องมีขี้วัวป้ายหน้าถึงจะหา
เขาทำคลิป
เดี๋ยวให้ลูกกับพ่อทะเลาะกันทีหลังแล้วกันนะครับพี่พศเล่าอีกทีว่าพจมานสว่างคาตาเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เอาเรื่องพจมาน
เดี๋ยวเขาถามก่อนว่าทำไมเอฟพี่มาแต่งตัวอย่างนี้เพราะในเรื่องนี้พี่เล่นด้วย
พี่พลเล่นด้วย
เล่นเป็น
เขาไม่เคยออกรายการทีวีแล้วมาแต่งอย่างนี้เลยนะ
ใช่นี่เป็นครั้งแรกไม่รู้ว่าเก็บกดอะไรพี่พศเล่าเลยครับ
เขาไม่เคยเลยนะ ไม่ใช่เมื่อคืนไลน์ไปถ้าพจน์ไม่แต่งลุงก็ไม่แต่ง
ไม่
อ๋อ
ไง
ก็เลย
เขาเลยต้องยอม
บอกว่าพี่ลงมานะพี่ลงบอกถ้าแต่งก็แต่งด้วยกันก็ไม่งั้นก็ไม่ยอมแต่ง
อ่ะ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรพี่
เขาเล่นด้วย เขาเรียกเป็นตัวช่อมณี
ช่อมณีในเรื่องเป็นใคร
แล้วมันเป็นยังไงพี่เรื่องนี้
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเล่าไม่ได้เพราะ
เรา
เอ้า
เล่าแล้วมันจะไม่สนุก
ไม่ได้
เขาเป็นคนใช้แม่นั่นแหละแต่ว่า
เลย
คือแต่
ใช่
เล่าไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นตัว
คนใช้มีหลายคนใช่ไหม
ไม่ใช่เขาถามว่าหนังมันเกี่ยวกับอะไรเขาไม่
ใช่
อ๋อ
ได้ถามว่าคนเล่น
คือ
เอาแล้วแอร์กับจิ๊บมาเป็นไงมันเกี่ยว
เป็นอะไร พี่ลง
หนังเกี่ยวกับอะไรตั้งแต่เราถ่ายไปตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ค่ะ
อะไรด้วย
แต่นี่ดูแล้วคือตอนที่ถ่ายไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่
เออ ค่ะ
เออ
พออ่ะเมื่อวานไปอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองคือพี่พศเขาเหมือนมีภาพในหัวของเขาไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ร้อยเรียงกันมาคือมันก็เหมือนบทล้อของพจมานนะเนาะสว่างวงแต่ของเราเป็นสว่างคาตาอย่าง
ค่ะ
อ๋อ
นี้ บทล้อกัน
จะมีภาค2ภาค3ไหมสำหรับพจมานสำหรับเหมือนหอแต๋วแตกอะไรแบบนี้จะมีไหมมีภาค
อ๋ออันนี้มันก็คือหนึ่งในจักรวาลหอแต๋วแตกนะคือพจมานเนี่ยคือหนึ่งในจักรวาลหอแต๋วแตก
เหมือนจักรวาลมาเวลแต่เราคือจักรวาลหอแต๋วแตก
ใช่
จักรวาลหอแต๋วแตก
ใช่เป็นหนึ่งในจักรวาลนะ
หนึ่งในจักรวาลหอแต๋วแตก
แปลว่าอนาคตต้องมีเกี่ยวกับเนี่ยนักแสดงเซตนี้ต้องมีแน่นอน
มีอีกก็ที่วางไว้อีแต๋วพระโขนงไงใครฆ่าหมากูไง
อีแต๋วพระโขนงใครฆ่าหมากู
ไข่ข้าวหมากู แล้วจะแม่นาคแต๋วหอแต๋วแตกแล้วก็จอห์นวิกผสมกันสาม
ครับผม แม่ครับคำถามจากทางบ้านถามว่าหม่อมแม่แต่งหญิงทำไมไม่ถอนขนจักรแล้
ไลฟ์ถามคนในไลฟ์ถาม
คือเคยถอนแล้วแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆเคยแว็กมันก็ไม่ไหวจริงๆมันเจ็บก็เลยเลิก
ต้องตอบไหมคำถามนี้
ต้องตอบไหมทำไมต้องตอบด้วย
ก็เจ็บอ่ะ
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าหอแต๋วแตกในอนาคตนี่จะมีเราสองคนเล่นอยู่ด้วยไหมเดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วกัน
ถามพี่พศ
พีเคกล้าแต่งหญิงหรือเปล่าล่ะถ้าแต่ง
นะ
กล้าไหม
หญิงได้ก็เล่นอ่ะ
กล้าไหม
พี่พีเค
ไม่แต่ง
เอาไหมล่ะ
อ้าวไม่แต่งจะเล่นได้ยังไงอะหอ
ก็จบ
พี่
แต๋วแตกอ่ะ
ผมรวยเกินพี่ผมไม่แต่ง
อ่ะ
พี่พีเคต้องรับเงินก่อนไหมหรือว่ารับทีห่ลังได้
ใช รับที่หลัง
รับเงินก่อน
รับเงินก่อน
เรารับเงินก่อนเหมือนกัน
รับเงินก่อนเหมือนกัน
ดิฉันรวยฉันต้องแต่งเลย
เอาส
เอาอย่างนี้ดอกไม้สวยๆนะครับจาก
ิ
Gift Flower นะครับมอบให้กับสาวที่สวยที่สุดวันนี้พี่พชร์นั่นเองนะครับผม
ถ่ายแล้วนะวันนี้ถ่ายแล้วนะ
มอบกันอย่างนี้เลยเหรอ
พี่ฝากอะไรฝากอะไรคนดูหน่อยพี่
ฮะยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะครับจบรายการนี้แล้วไปดูได้เพราะว่าฉายแล้วทั่วประเทศนะครับ
ฝากอะไรคนดูหน่อย
ทุกโรงภาพยนตร์สนุกแน่นอนคลายเครียดแน่นอนไม่ต้องกลัวโควิดครับเราป้องกันเรารักษาความสะอาดให้ดีโควิดมันไม่กล้าเข้ามาหาเราหรอกครับ
ค่ะ
พี่
ดีมากแอร์ฝากหน่อย
เมื่อวานนี้ไปที่โรงหนังเนี่ยค่ะเขามีการเว้นระยะห่างให้เราด้วยนะเหมือนมีการนั่งคู่แต่ว่าเหมือนเว้นออกไปเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้สามารถไปดูได้ทุกโรงภาพยนตร์เมื่อกี้พี่พศเช็คแล้วนะตอนนี้พารากอนเต็มแล้วด้วย
โอ้
ใช่เพราะฉะนั้นอยากให้ไปดูกันค่ะคือเราอาจจะเครียดอยู่บ้านกันมานานนะคะเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้นะคะก็น่าจะตอบโจทย์แล้วก็ทำให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะได้ค่ะ
จิ๊บเชิญครับ
ค่ะยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะคะกับภาพยนตร์นะคะเรื่องพจมานสว่างคาตานะคะเรามาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประเทศไทยกลับคืนมาค่ะ
นี
เชิญคุณแม่ครับ
่
ฝากครัวลุงลงด้วยนะ
ไม่ใช่ คุณลุงลงเดี๋ยวมาอีกวันนึง
เขาฝากหนัง
อ๋อเดี๋ยวมาอีกต่างหากใช่ไหม
เอาพจมานก่อนใช่ใช่
ฝากด้วยนะรับประกันได้ไม่เหมือนเจ๊แต๋วในเรื่องนะฮะเป็นหม่อมแม่จริงๆหม่อมแม่ก็คือหม่อมแม่ keep character หม่อมแม่ทั้งเรื่องเลยนะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ฝากติดตามด้วย
พจมานสว่างคาตา
พจมานสว่างคาตานะครับได้เลิกฉายใหม่วันนี้ในทุกโรงภาพยนตร์นั่นเองนะครับอะไรในทีมงานบอกว่าให้เฟิร์นกับคุณแม่เล่นด้วยกันลองเล่นเรื่องนี้เหรอ
เล่นอะไรอีก เล่นอะไร
แม่
เป็นอะไรมีบทไหมมีบทไหม
นี่เล่นเป็นนี่ดิเล่นเป็นแม่สีตางแม่สีตางเล่นด้วย
ไม่ใช่นั้นด้วยเหรอ
ใช่
ส้มหยุดนะ
ใช่
เล่นเรื่องนี้เหรอเฮ้ยต้องไปดูแล้วว่ะถ้าสนุกขนาดนั้นไป
ยังไงคะคุณแม่สีตางอยู่นี่ค่ะ
คานมาเลยค่ะแล้วเดี๋ยวบอกว่าส้มหยุดเองค่ะ คานมาหาแล้วก็บอกว่าหยุดนะคะแล้วส้มมันก็หยุด
นี่มันน้องทรายคุณแม่ของ มันไม่ใช่แม่สีตางอ่ะ
ความน่ารักแบบนี้ไปดูกันได้นะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่า
พจมานสว่างคาตา
ได้เลิกใช้แบบวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ขอบคุณพี่พจน์นะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับป๋าขอบคุณนะครับเดี๋ยวทะเลาะกับลูกสาวหลังจากนี้นะ
กลับบ้านเถอะ
แต่ผมต้องบอกกันว่าลูกสาวป๋าเนี่ยเป็นพิธีกรที่เก่งขึ้นมากตั้งแต่อยู่คุยแซ่บโชว์นี้จริง
ขอบคุณ
เขาสอน
มีอะไรจะบอกลูกไหม
ไม่มีอะไรเขาเก่งเขาก็ตัวเขาเองไงเพราะเราไม่ได้ไปเคยไปสอนอะไรเขาเขาอาจจะได้น้ำเชื้อเราไปนิดนึงไง
ได้เลยเหรอ
ฮะ
น้ำเชื้อได้นิดเดียว
จำไม่ได้ว่าวันนั้นกี่ปิด
ไอ้เฟิร์น
ถามพี่พจน์หน่อย
ได้ไหม
อะไร
อยากบอกอะไรพ่อ
อุ้ยเขาสุดยอดอยู่แล้วถ้าเรื่องนี้เดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวจะไปดู
ไม่ได้พูดถึงหนังอยากจะบอกอะไรพ่อจากใจ
ไม่เดี๋ยวไปกับนิกกี้ได้ไหม
แล้วนิกกี้ยังป๋า
ลงเชียร์อยู่
นิกกี้ยังไงที่เห็นหอมลูกสาวลูกสาว
ถ้าให้นิกกี้นะเลือกไอ้แจ็คแฟนฉัน
ทำไม
แต่ไอ้แจ็คสกปรก
สกปรกแค่ตอนแค่ที่คอแค่นั้นเองอะจักรแล้มันทาแล้ว แต่ถ้าไอ้คนที่มีข่าวครั้งที่แล้วเลือกไอ้นิกกี้
ไม่แต่รู้ไหมว่าทำไม
เดี๋ยวนี่รายการสดอันนี้พูดถึงใครนะ
ไอ้คนที่มีข่าวครั้งที่แล้วอะนั่นแหละกูเลือกไอ้นิกกี้
โอ้ยทำไมไม่เลือกนิกกี้เลยอ่ะ
ฮะถ้าเลือกไอ้นิกกี้เลือกไอ้แจ็คดีกว่า
รู้ไหมว่าทำไมเลือกแจ็ค
ทำไมอ่ะ
เอาไหม20,000เอาไหมปล่อยเลยตอนนี้เขาให้เงินกันอยู่ เขาให้เงินกันอยู่
ขอบคุณแขกของเราทุกคนมากเลยนะครับแล้วคุณได้มีความสุขกันใหม่ที่นี่ที่เดียวกับคุยแซ่บโชว์สวัสดีครับโอ้ยปวดหัว
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้วเนี่ย Subscribe ข้างล่างข้างบนอะไรนะ
กดกระดิ่งค่ะ
อย่าลืมนะจ๊ะ